กาวอะคริลิกแต่วันนี้เดี๋ยวจะทำอะคริลิกให้ดูนะครับ
ที่ใส่รองเท้าให้
พื้นที่ในการติดเนี่ยจะต้องสะอาดแห้งนะอย่างนี้ถือว่าสกปรกถูกไหม
วัวนะครับ
ถ้าขูดแล้วต้องเป็นสะอาดสะอาดต้องเป็นสีเทาข้างล่างถูกไหมถ้าเราเอากาวติดตะขี้มันก็หลุด งั้นต้องทำพื้นที่ในการติดให้สะอาด ด้านนี้โอเคแล้วใช่ไหม ด้านนี้อย่าง ก็ใช้เทคนิคการขูดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ เทคนิคไหน ถ้าไปเห็นคนแต่งคนติดรองเท้ายังไงก็ลองดูนะ ติดไปดีไหมติดรองเท้าติดให้ดีต้องติดอย่างน้อย4 อาทิตย์นะครับ ติดครั้งเดียวให้อยู่ได้4 อาทิตย์เลย
อีก4 อาทิตย์
จะหลุดออกเองหรือว่าเราต้องแกะออกครับ
ส่วนใหญ่จะแกะนะครับ เพราะไม้สักมันเหนียวมาก
4 อาทิตย์1 เดือน
สบายมากครับบัวเดินกีบเดียว
เดือนเลยไม่ง่ายกว่าผมฟังง่ายมากเลย
นะ บัวเดินกีบเดียวนะครับ
ตกลง600 บาท
ก็ผม จะใช้อะคริลิกนะครับฉะนั้นพื้นที่ต้องสะอาดนะ แต่มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับในการติดรองเท้านะครับซึ่งวันนี้ไม่สอนนะ ทำให้ดูอย่างเดียวนะครับ
ต้องเพิ่มชั่วโมง
เรียบร้อย เพราะถ้าทำไม่ดีก็ข้างหน้าไม่มีใครเรียกแล้วนะ
อะคริลิกนี่คือไอ้ตัวที่ทำฟันปลอม
ตัวที่ทำฟันปลอม
เราเงือกอะไร ลองเงือกพร้อม
เกือบปลอมไม่ใช่ฟันปลอม
เราเงือก จะมีกลิ่นเหม็นหน่อยต้องระวัง จะไปสูดดมมัน
เอาเดี๋ยวเรามาก็ใหม่
เดี๋ยวนี้เขามีขายแล้วเมืองนอกนะ เยอะมากมาย
เดี๋ยวแค่นี้แหละ
นะ มีขายเป็น product เลยเป็นกาวที่เกิดมาเพื่อกีบโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้า คิดว่าชุดหนึ่งประมาณ 8,000 บาทนะครับรวมปืนด้วยนะงั้นถ้าซื้อกาวแล้วไม่ซื้อปืนก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะต้องซื้อปืนเขาด้วย ปืนที่ดันกาวออกมานะครับ
อันนี้อาจารย์ผสมกาวใช่ไหมครับ อันนี้อาจารย์ผสมกาวใช่ไหมครับ
นี่สมกาวอยู่
ผสมกาว
เอาละ เรียบร้อย แล้ววิธีติดรองเท้าเนี่ย จะต้องติดรองเท้าให้เกินส้นเข้าไว้นะครับปลายอาจจะไม่พอไม่เป็นไรแต่ห้ามติดให้อย่างนี้ถ้าติดอย่างนี้เหมือนเราใส่รองเท้าสั้นเราเจ็บส้นไหม นะคุมส้นเข้าไว้นะครับตรงปลายนี้ไม่พอเดี๋ยวเอากาวมาโปะได้เมื่อใส่แล้วสมดุลต้องเหมือนเดิมไม่ใช่ใส่แล้วเอียงนี้อย่างนี้นะ งั้นทุกอย่างต้องสมดุลเหมือนเดิมอ้าวถึงไม่ทัน ใส่ให้ดีไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะ ติดกงติดกาวดูให้ดีนะติดหน้านี้ต้องพลิกอย่างนี้นะ เอาถึงไม่ทันแล้วโม้มาก
แห้ง
กาวแห้งก่อน ผสมไม่ค่อยดีด้วย
สังเกตกาวที่บนหน้าไม้มันจะมีร่องเห็นไหม
ไม่ค่อยดี
ไว้สำหรับเกาะ
นี่ เอาละผมก็
ไม่ใช่เรียบๆนะครับ
กดไปแล้วก็บีบนะครับ แล้วก็ดึงกาว มาที่ร่องไม้ แล้วก็ให้มันติดบนเนื้อกลีบด้วยในนิ้วนี่แหละนะ ให้ดี
การเล่นมือ
กินหมาเน่ากินเนี่ยไหนทนได้มากกันเหมือนกันนะ
นี่หอมดี
กินที่หอมจะเป็นอันตรายเด้อ <laughs>
กินมะนาวดีวะ
แล้วก็เอากาวออกมามันมีเวลาประมาณ7 นาทีนะครับ ถ้าเป็นกาว commercial เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย20 วิติดปุ๊บหมดสิทธิ์ขยับนะครับ งั้นคนติดต้องแม่น ต้องแม่นแต่นี้ผมมีติด7 นาทีนะครับในการตกแต่งนะครับ งั้นดึงกาวให้ทั่ว
อาจารย์ไม่ได้เน้นติดไปทางข้างหลังใช่ไหมคะกาวอ่ะ
ไม่ได้ติดข้างหลังเลยทั้งนิดเดียวไม่มีเลย
ติดแต่ปลาย
แล้วใส่ตะกอเนี่ยใส่ส้นไหมเนี่ยวิ่งได้ไหมเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ย
ไม่ได้
ได้ไหมใส่รองเท้าวิ่งได้ไหมจริงเปล่า
ไม่ได้ วิ่งได้แต่มันไม่ วิ่งไม่ถนัด
นะมันจะหลุดเหรอ
ครับ
แสดงว่ามันเป็นรองเท้าไม่ดีอะสิ ต้องใช้หลักการเดียวกันเนาะ ถ้าเป็นรองเท้าตะกอนะ มันจะเป๊ะมากเลย เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนติดเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นข้างล่างเพราะฉะนั้นต้องมองดูข้างล่างว่ากาวคุมทางด้านล่างไหม ใส่แล้วต้องสมดุลนะครับ ผมตายก่อนเดี๋ยวผมเป็นมะเร็งตายก่อน
มี พลาสติกป่ะอาจารย์
อะไรนะพลาสติกเนี่ย
พวกรองเท้าพวกนี้พลาสติกอย่างดี
มีครับผมแต่ปัญหาคือว่ามันติดกาวหรือเปล่า นะครับ มันก็พัฒนาได้ก็ต้องพัฒนาคู่กันไป
สมมติในกรณีติดข้างเดียวในกีบเดียวมันมีโอกาสพลิกไหมอาจารย์
ไม่มีครับปกติเราก็ต้องติดข้างเดียวอยู่แล้วครับ
ก็ ไม่เพื่
เราจะไม่อยู่บ้านอยู่ดีๆติดสองข้างไม่ได้แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองเราจะติดข้างที่ไม่มีแผล
อติด
อืม
เราจะไม่ติดข้างที่มีแผลเพราะมันก็
แต่มันไม่พลิกใช่ไหมอาจารย์
ไม่พลิกก็เรามันสมดุลอยู่นี่ไง มันสร้างสมดุลอยู่
อาจารย์คะ
เดี๋ยวจะตัดกีบให้ดูด้วยกินกีบด้วยเอาแต่ไม่ตัดก็ไม่มีเครื่องมือไม่พอ
สงสัยอะค่ะว่าทางท้ายที่อาจารย์ไม่ได้เอากาวไปหุ้มไว้อะ มัน
ก็เหมือนเราใส่รองเท้าไง ยึดแค่หัว
คือแล้วมันไม่มีอะไรเข้าไปแบบไปยัดไปซอกไปหลืบไปเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคไม่นั่นสิจ๊ะ
ไม่มีเชื้อโรคมีเชื้อโรคแต่ว่ามันไม่สามารถเข้าไปในกีบได้ เพราะกีบมันแข็งแล้วหนามาก
อ๋อ
มันเป็นไปไม่ได้ครับ
ปล่อยไว้นานแค่ไหนครับอาจารย์เนี่ยหลังจากติดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ก็มา7 นาทีครับเดี๋ยวก็แห้งทีนี้มันเริ่มร้อนแล้วกาวเซ็ตตัวเอาลองจับดูซิว่าร้อนเป็นไง
แล้วมันมีระยะเวลาไหมคะที่ว่าจะต้องติดไว้ได้ไม เกินเท่าไหร่แล้วจะ
4 อาทิตย์ไง 4 อาทิตย์
4 อาทิตย์
เริ่มร้อนยัง ร้อนประมาณไหนประมาณที่จับได้หรือไม่ได้ เอาใหม่เอาจับใหม่ ดูที่ว่าจะจับได้ไหม
พอกาวมาเซ็ตตัวมันจะคล้ายๆเรซินไหมครับ
ใช่
โอ้ร้อนเริ่มร้อน
จะร้อนมาก
ร้อนมากเลย
ฉะนั้นเมื่อถ้าใครเอากาวนี้ไปติดในกลีบที่บางอ่ะ กับกลีบที่เล็กๆอ่ะ ยิ่งเล็กกาวกลีบเล็กกว่าไม้ต้องใช้กาวเยอะขึ้นเปล่า ร้อนประมาณนี้ลองจับดูดิ
ต้องใช้น้อยลง
ว่าข้างในจะสุกไหม
สู้ต้องใช้น้อยลง
ใช้น้อยลงมันจะไปติดได้ไง
น้ำราดได้ไหม
ถูกต้องต้องเอาน้ำลดความร้อน แล้วต้องมีน้ำใส่โพลิสมาแล้วก็ร้อนลิ้น แต่ว่า
อ๋อแล้วก็ช่วยวัวด้วย
ใช่ สุดท้ายเมื่อเราจับได้เต็มที่ก็คือปล่อยวัวลงได้ แล้วมันก็มีเทคนิคที่ต้องเรียนไม่ใช่มีใครคิด จะไปติดก็ติดก็ถึงบอกไงว่า คุณจะมีจุดจบเอาแบบสวยหรือไม่สวยกันนั่น
แล้วตอนแกะออกคะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู ปกติถ้าเกิดวัวมันเดินประมาณบนพื้นปูนประมาณ4 อาทิตย์เนี่ยมันจะสึกนะครับแล้วแต่ว่ามันจะสึกด้านหลังหรือสึกด้านหน้า เมื่อรองเท้าสึกปุ๊บสมดุลในการรับน้ำหนักจะเปลี่ยนทันที
ของหงายได้ไหมครับถอดออกมา
เพราะฉะนั้น
ดูด้านบนได้ไหมครับ
ยังไงนะ
ถอดออกมาดูด้านบนได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวถอดให้ดู งั้นเมื่อถ้าไม้สึกไม้เปลี่ยนสมดุลปุ๊บข้อก็จะมีปัญหาถูกไหมข้อแล้วน้ำหนักข้อจะมีปัญหาถ้าเราไม่เอาเกือกออก
ร้อนมาก
คิดว่าให้มันสึกเองไง กลายเป็นว่าแผลหายแต่ว่าข้อพังอยู่
ร้อนมาก
ต้อง ร้อนแค่ไหนก็ไม่มาจับกันเองจะรู้ไหม เพื่อนเขาบอกว่ามันร้อนร้อนว่าเอาร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนดีเหมือนกัน
ไม่ที่นี่ที่กำลังจะสื่อก็คือว่าร้อนแบบนี้ก็บอกว่าอย่าไปคิดว่ามันติดแล้วเขาจะไปติดกันเองเด้อนะ
แล้วความร้อนมันจะอยู่ประมาณนานไหมคะ
ก็
จนเอาเราเอาน้ำราด
คืออาจารย์รอกาวเซ็ตตัวอยู่
ใช่ใช่
นั่นแหละแล้ว
แต่จริงๆเราต้องเอาน้ำราดไงพอมันเย็นปุ๊บประมาณสัก30 วิก็น่าจะเย็นแล้วก็
พอมันเจอความเย็นปุ๊บมันจะเซ็ตตัวแข็งของมันเอง
ก็แข็งของมันไม่มีผลอะไรในการดึงความร้อนออก นี่เราไม่ได้เอาน้ำมาไม่เป็นไร งั้นถ้ายิ่งกาวหนามันเท่าไหร่มันยิ่งร้อนนานเท่านั้น งั้นเงื่อนไขก็คือว่าถ้ากลีบเล็กแล้วไม้ใหญ่กว่าต้องใช้กาวเยอะขึ้นงั้นถ้าใช้จำเป็นต้องติดต้องดูด้วยว่าเราจะดึงความร้อนช่วยมันได้ยังไง ก็มันจะเป็นต้องติด ไอ้คำถามคือแล้วถ้าพื้นกลีบมันบางล่ะ เราจะเอากาวอะไรมาแทนที่มันไม่ร้อน
ผมเห็นเขาใช้ไอ้ ผ้าพันด้วย อันนั้นก็ ไม่เป็นไร
มันพันทำอะไร พันอะไร
พันเนี่ยครับใส่รองเท้าเขาพันไว้เงี้ยพัน
เขาไม่มีกาวนะสิ แล้วเขาก็ไม่มันไม่สำเร็จอยู่แล้ว เพราะกลีบมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะ
มันน่าจะถูก
เรียบร้อยนะ เอาออกนะ
มันก็ขึ้นเลยนะ
เนื่องจากว่าติดใหม่เอาการออกจะเอาออกยากนิดนึง แต่ถ้ามันติดมาแล้ว3 อาทิตย์4 อาทิตย์การหลุดการถอดจะง่าย เอาดูที่คิดว่าแน่นยัง เอามือ
เอาดึงเลย แน่นแน่นแล้วครับจะแน่นอันนี้โยกย้ายได้แต่ว่าแน่น
แน่นมาก
เอาค้อนทุบอยู่ก็ได้
เจอสกัดมาเลยอ่ะ
ดึงเลย
ลอง
งัดเบิ้งเอา
ยอมยอมยอม
สิวต่อ
สกัด
เอาละเนื่องจากว่าตรงส้นมีเป็นส่วนที่มีความนิ่มถูกไหมเนี่ยมีความนิ่มในสีชมพูเนี่ยนะ ข้างหน้าเนี่ยเราประเมินแล้วเรารู้แล้วว่ามันแข็ง งั้นถ้าเอากาวมาไว้ตรงส้นก็จะ
จะแกะไม่ได้
เวลาเราแงะก็จะแงะยากเพราะเป็นกาวมากันไว้
นั่นละ
คมนะระวัง
บึ๊บเข้าให้
แล้วเมื่อกี้ดึงไม่เห็นออกอ่ะ เนื่องจากว่าไอ้ติวอันนี้มันไม่มีความคมนะไอ้ที่เหลือตรงนี้มันก็จะออกยากนิดนึงยิ่งเพิ่งติดใหม่ๆก็จะ ออกยากนิดนึงต้องหา ตะกุไลที่มัน มีความเนี่ยแหลมนิดนึงจะได้งัดออกไปได้
สมมติว่ามันง่าย
เอาไว้เป็น วางกระดินเข้าหน้า
เป็นจะนี้
งั้นถ้าเรานี่เห็นไหมผมเตรียมไม่สะอาดเห็นไหมโอกาสที่จะหลุดอย่างเงี้ย นั้นจะต้องขูดขี้ให้เป็นเนียนแบบนั้น
ล้างได้
ห้ามล้าง
ใช้การขูดเอา
ห้ามล้างยิ่งล้างยิ่งล้างยิ่งชื้น
ชื้นไม่ได้
เราล้างกีบปุ๊บ น้ำที่อยู่ที่ขนเนี่ยมันจะไหลลงมาตรงนี้ พอติดปุ๊บกำลังจะติดน้ำมาอีกแล้ว ในเวลาทำกีบห้ามล้างกีบ ผมไม่เคยล้างกีบมีขี้ก็เอามีดขูดทำแบบแห้ง
แอลกอฮอล์ราดได้ไหม
เอาที่สบายใจ สบายใจ ไม่มีอะไรยากนะถ้าจบหลักสูตรผมก็ทำได้ รวมทั้งให้ความรู้เรื่อง ใส่รองเท้าไปด้วย
มีวันนี้จบเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เรียบร้อยเรียบร้อย ใครจะลองใช้มีดดูได้มันมีกี่8 อันก็ต้องแต่ว่าต้องถอดน็อตดูหน่อยนะ
ใครลองเชิญครับมาแล้ว
มีมีดอยู่3 อันลองดูก็ได้